ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุขุสุคนเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เจี๊ยบกะสีพาพี่พาน้องเนาะค่ะไปทำบุญอยู่วัดจุกกะเฌอเนาะค่ะไปขอเพิงบารมีอ่าหลวงพ่อสร้างเนาะค่ะแล้วก็ไปขอโชคขอลาภกับอ่าปู่เวสสุวรรณกันเนาะค่ะพี่น้องทุกๆครั้งที่เดินทางไปวัดจุกกะเฌอเนาะค่ะจะได้รับความเมตตาจากปู่เวสแล้วก็องค์เทพเทวาเนาะค่ะที่เพิ่นคอยรักสมรักษาเนาะค่ะพี่น้องก็สิมีแนวทาง มาให้พี่ให้น้องเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะที่มาเบิ่งคลิปเจี๊ยบแล้วก็คอยให้กำลังใจกันเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบก็บ่มีหยังให้เนาะค่ะพี่น้องนอกจากบุญกุศลที่ได้เฮ็ดอ่าเมื่อเช้าเนาะค่ะพี่น้องก็ขอให้พี่น้องเนาะค่ะมากด้วยโชคลาภแล้วก็วิทย์หนี้วิทย์สินมีเงินเลี้ยงพ่อแม่สร้างฐานบุญบารมีเนาะค่ะพี่น้องตายไปเอาไปได้แค่บุญกับบาปเนาะค่ะพี่น้อง ฮักกันแพงกันไว้พี่น้องอย่าเกลียดอย่าแบบอิจฉาริษยากันเนาะค่ะพี่น้องมันก็สิเกิดเป็นไฟนรกสุมเจ้าของเนาะค่ะพี่น้องสุขอยู่ที่โตเฮาค่ะบ่แม่นคนรอบข้างหรือว่าคนที่เขาเกลียดเฮาเนาะค่ะพี่น้องต่อให้เฮาเฮ็ดดีส่ำใดถ้าคนมันซังเฮาเนาะพี่น้องมันก็บ่หันกลับมาฮักเฮาดอกฮักตัวเองให้มากๆค่ะพี่น้องก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ถามหรือว่าคอมเมนต์มาว่าเจี๊ยบจะให้หวยงวดสุดท้ายโน่นนี่นั่นเนาะค่ะหลายๆอย่างคำว่าสุดท้ายของเจี๊ยบก็คือว่าเจี๊ยบจะหยุดจุดธูปเลขท่านปู่องค์ดำเนาะค่ะงวดเมื่อกี้ที่แตกสามตัวเนาะค่ะพี่น้องเลขปู่องค์ดำของเฮาคือว่าหยุดประมาณงวดสองงวดแล้วก็สิกลับมาจุดขอเพิ่งบารมีปู่องค์ดำเนาะค่ะก็ให้คอยได้พักแน่พี่น้องบางคนก็คอมเมนต์มาว่าได้โตเลขแล้วบอกหวยมันเพิ่งออกเมื่อวานค่ะพี่น้องอ่าขอเวลาเลาะทำบุญก่อนเนาะค่ะอย่างมื้อนี้ก็ไปทำบุญอ่าแถวอ่าฉะเชิงเทราเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่เห็นก็สามารถทักทายได้เนาะค่ะ เอฟ ซี บางคนก็ว่าอยากมาหาเจี๊ยบก็บ่ได้อิหยังเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้เจี๊ยบก็อยากแบบอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะเพราะว่าเจี๊ยบก็มักตระเวนทำบุญแล้วก็นั่งสมาธิกรรมฐานเนาะค่ะขอแบบอยู่ผู้เดียวอ่าเงียบๆก่อนเนาะค่ะถ้ามีหยังก็สามารถทักได้ทางในเพจ YouTube เนาะค่ะพี่น้องติดต่อได้ค่ะพี่น้องแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเนาะค่ะที่ร่วมทำบุญมานำกันกับเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องเงินทุกบาททุกสตางค์เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เดี๋ยวเดินทางไปทำบุญกันเนาะค่ะแล้วก็สีถ่ายบรรยากาศอยู่วัดจุกกะเฌอแล้วก็แนวทางโชคลาภมาให้พี่น้องเนาะค่ะค่ะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่วัดเลยเนาะค่ะพี่น้อง